พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตลอดไป
อืม อืม
อายุยืนนาน พอจะหายเจ็บหายป่วยหายไข้แล้ว อยู่กับลูกหลาน
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลประทานพรให้พ่อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขความเจริญขอพระคุณเจ้าคุ้มครอง
แข็งแรงนะ
สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานตลอดไป
ให้พ่อหายนะให้พ่อหาย
หายป่วยนะ
อืม พ่อเนาะ
กล้องหน่อย
มองกล้องหน่อย หันหน้ามา ประธานหันหน้ามาท่านประธานนั่งหันหน้ามาครับหันหน้ามาหน่อยนะ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ ครับโอเคครับ แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว กำลังใจมาเยอะ กำลังใจมาเยอะ
ใช่ได้
เออ
จะปิด
เอาใคร ผมได้มา
ไปแล้วไปแล้วไป
นี่มานั่งไอ้แม่หน่อย
อ่ะป้าเขาไปนั่งทางแม่เอาแม่เอาเก้าอี้
แม่มา
เอาอีไปให้ป้านั่งค่ะ
เอาเก้าอี้มา
มึงเหมือนมันนั่ง
แม่
ก้อนมันนั่งหลังมึง
มา
ป้านั่งนี่ค่ะ เดี๋ยวนั่งลงนี่
อืม
ไปนั่งข้างนู่น
อืม โอเค
สวยงาม
สวย
อ่ะกุ้ยเข้าไปอยู่ข้างพอนู่นน่ะ หนูไม่ไปอะลูก หนูไม่ไปอ่ะ
นะ มองกล้องครับนะ ข้างๆได้ยืนข้างๆได้ยืนข้างๆได้ลูกยืนข้างๆได้นะ หน้ากากออกหน่อย ท่านประธานหน้ากากออกหน่อยประธานหน้ากากออกหน่อยครับ
กล้องเอาหน้ากากเอากล้อง
โอเค